สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอันนี้ฮะ นมชมพูครับ แต่เป็นแบบโฟมนะฮะ นี่ฮะ การปั่นของนมของเรา อุปกรณ์ ส่วนผสมก็มีนี่ครับ เฮลซ์บลูบอยกลิ่นสละนะ ขวดนี้นะครับ กะกะเอาแล้วกันนะฮะ เฮลซ์บลูบอยกลิ่นสละนี่นะ น้ำแดงนะครับนะ นะ ต่อมาครับ นมข้นจืดครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ และนี่ฮะ นมตีฟองฟอลคอน ยู เอช ที นะ นมนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ นี่ฮะ เทลงไปเลยครับ แล้ว หลังจากนั้นก็ตีเลยครับ นี่ฮะ ตีกันไปเลย วันนี้เมนูวันนี้เราจะทำเป็นนมชมพูโฟมเย็นนะครับ นี่ฮะ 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 จากนั้นครับให้เราตักน้ำแข็งนะฮะ จากนั้นก็เทโฟมนมชมพูของเราฮะลงไปในน้ำแข็งเลยครับ นี่เอาออกมาก่อน แล้วก็ เทลงไปเลยครับ วันนี้ เมนูนี้เราจะต้อนรับวันวาเลนไทน์นะฮะ เป็นโฟมเลยนะ จากนั้นก็ท็อปด้วยนมข้นจืดครับ คาร์เนชั่นนะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับนมชมพูโฟมเย็นของเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องภาณุทัช โห้สมบูรณ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ